คุณพร้อมหรือยังที่จะออกเดินทางสู่เส้นทางธรรมชาติ ชุมชน และความสุข สองวันหนึ่งคืน กับประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันลืม ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางท่องเที่ยวเที่ยววิถีชุมชน ล่องเรือสัมผัสเสน่ห์ป่าชายเลน เชื่อมโยงสองชุมชนชายฝั่งสมุทรสงครามสู่เพชรบุรี เริ่มต้นวันแรกที่คลองโคน จังหวัดสมุทรสงคราม ล่องเรือสู่ผืนป่าชายเลนสีเขียวขจี ปลูกป่าชายเลน ให้อาหารลิงแสม พายเรือคายัก สัมผัสวิถีชีวิตชาวเลอย่างแท้จริง อิ่มอร่อยกับอาหารท้องถิ่นซีฟู้ดสดใหม่ กับโฮมกระเตงชาวเลแอนด์ซีฟู้ด เมนูแนะนำ ปูไข่นึ่งนมสด แกงส้มชะคราม ปลาทูทอดน้ำปลา หอยแครงลวก หมึกทอดกระเทียม ช่วงบ่าย ไปเยือนเขายี่สาร ร่วมทำกิจกรรมผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ ชมพิพิธภัณฑ์ชุมชน เรียนรู้เรื่องราววิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวยี่สารและไหว้พระที่วัดเขายี่สาร เดินทางสู่จุดพักค้างคืนที่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย พักผ่อนใกล้ธรรมชาติ ปั่นจักรยานชมวิว เดินสะพานไม้ทอดยาวสู่วิวทะเลสุดลูกหูลูกตา ปิดท้ายค่ำคืนแรกด้วยมื้อเย็นแสนอร่อยที่ครัวไม้พยุง พักผ่อนนอนหลับไปกับที่พักแสนสบาย เช้าวันใหม่เริ่มต้นอย่างสดใสที่ร้านยุ้งเกลือบ้านแหลม กับมื้อเช้าหลากหลายเมนู พร้อมเครื่องดื่มขึ้นชื่ออย่างอเมริกาโน่โตนดที่ไม่ควรพลาด จากนั้นชมวิถีชีวิตชาวนาเกลือในโซน outdoor นั่งชิลริมบ่อนาเกลือ รับลมชมวิวแบบพาโนรามา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เก็บภาพความประทับใจกับแลนด์มาร์กอย่างกังหันยักษ์และสะพานไม้ไผ่ จากนั้นมุ่งหน้าสู่แหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนเกลือทะเลกังหันทอง นั่งแช่เท้า ขัดผิว นวดหน้า นวดตัว กิจกรรม ดี ไอ วาย เกลือสปา เช็คอินถ่ายภาพกับกังหันทองแลนด์มาร์คของบ้านแหลม ช่วงบ่าย แวะธนาคารปูม้าชุมชนแหลมผักเบี้ย รับประทานอาหารทะเลสดๆ ที่โอ้โหปูอร่อย ก่อนล่องเรือสู่ทะเลแหวกและปล่อยปูคืนสู่ธรรมชาติ ก่อนกลับอย่าลืมเลือกซื้อของฝากจากชุมชน ทั้งอาหารทะเลแห้ง ขนมเมืองเพชร และของที่ระลึกจากโครงการ สองวันหนึ่งคืน กับความประทับใจที่ไม่รู้ลืม เส้นทางท่องเที่ยวที่ผสมผสานธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิต เที่ยวแล้วว่าจะรักสมุทรสงครามและเพชรบุรีมากขึ้นกว่าที่เคย แล้วพบกันนะคะ